เล่าสู่กันฟังเนาะเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ดีกว่าหวีซื้อจอกญี่ปุ่นมานะคะณปัจจุบันเนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนหวีก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะลงทุนซื้อสองเจ้าห้าสิบแปดดอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือสามร้อยบาทนะคะรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยละหวีไม่แน่ใจว่าด้วยปัจจัยสภาพแวดล้อมหรือด้วยสภาพน้ำผ่านไปหนึ่งเดือนท่านผู้ชมหวีก็ยังได้จอกเขียวญี่ปุ่นปริมาณเท่าเดิมซึ่งของเก่าก็ทยอยเปื่อยณปัจจุบันก็ยังคงอยากจะทำต่อไปเพราะว่าเราชอบส่วนหนึ่งเราอยากทำส่วนหนึ่งเราทำแล้วมันมีความสุขเหมือนเราได้มาผ่อนคลายจากการทำงานน่ะนี่ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นพืชชนิดเดียวนะคะที่หวีทดลองแล้วก็ทำนานมากนะคะไม่ขยายเลยท่านผู้ชมไม่ถูกโฉลกหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวหวีลองเปลี่ยนภาชนะที่ใช้เพาะเลี้ยงก่อนและเดี๋ยวหวีมาเล่าให้ฟัง